สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็น iPhone 8 Plus นะครับ 8 Plus อาการนะครับผม สังเกตเห็นมุมซ้ายบนไหมครับ มุมซ้ายบนนะครับ มันมีการค้นหาสัญญาณนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่มีบริการนะครับ นี่นะครับ ไม่มีบริการนะครับ เนื่องจากนะครับ เครื่องนี้ลูกค้า ทำการอัปเดต iOS 14 นะครับ ผ่านระบบ Wi-Fi มานะครับ แล้ว จู่ๆเครื่องก็ ไม่มีสัญญาณนะครับ ไม่มีสัญญาณตัวนี้นะครับ ไม่มีสัญญาณ ในที่นี้ก็คือมันไม่อ่านซิมนะครับ ไม่อ่านซิม ทำให้ ไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แต่เล่น Wi-Fi ได้ปกตินะครับ เห็นไหมครับ ค่าโมเด็มเฟิร์มแวร์มันหายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองใส่ซิม test ดูนะครับ ว่าเครื่องมันจะมีการ อ่านซิมไหมนะครับ กราฟนะครับ นี่นะครับ สถานะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ สถานะตรงมุมซ้ายบนนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ลองกดดูใหม่นะครับ ถ้ามันอ่านซิมนะครับ ไม่ต้องโชว์ว่าค่า CCID ขึ้นมานะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ครับ หลังจากซ่อมแซมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นมุมซ้ายข้างบนนะครับ จากที่มันบอกว่าไม่มีบริการนะครับ ขึ้นว่าเป็นไม่มีซิมนะครับ ไม่มีซิมแล้วนะครับ แล้วก็ที่เป็นจุดไข่ปลาที่มันวิ่งวิ่งอยู่ก็หายไปแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวมาตัวเช็คเบื้องต้นดูนะครับ ว่าโมเด็มเฟิร์มแวร์มันกลับมาหรือยังนะครับ นะครับผม โฟกัสก่อนนะครับ โมเด็มเฟิร์มแวร์นะครับ ก่อนหน้านี้โมเด็มเฟิร์มแวร์มันหายนะครับ มันหายนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ้าว เห็นไหมครับ นี่นะครับโมเด็มเฟิร์มแวร์นะครับ มันกลับมาแล้วนะครับ จากก่อนหน้านี้มันหายไปนะครับ จากที่ลูกค้าทำการอัปเดต iOS 14 มานะครับผม ก็เป็นเหตุให้สัญญาณหายนะครับ ไม่อ่านซิมนะครับ เรามาลอง test ใส่ซิมดูนะ ซิมดูนะครับ ก่อนหน้านี้เวลาเราใส่ซิมปุ๊บก็ไม่มีการ detect เลยนะครับ ครับเห็นไหมเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ขึ้นค้นหาแล้วนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ นี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่สามารถโทรเข้าโทรออก ผ่านซิมการ์ดได้ปกตินะครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม งานซ่อมสัญญาณ iPhone 8 Plus นะครับ 8 Plus นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการนะครับผม สวัสดีครับ